ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ต้อนรับจียอนและฮา
เย้
พอแล้ว
ซอยสีด่าน 22
ฉีด่านนี่คือแถวไหนวะเนี่ยพี่
พี่เผือกไม่เป็นไรไว้ใจหนูได้ ถ้าสมมติว่าหาไม่เจอเดี๋ยวหนูจะพาไป
ไปร้านของหนูเองใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วเหรอจียอนทำอะไรจียอนเคยขับรถมา
ขับ
เดี๋ยว
เขาโอเคเขาขับรถโอเคครับประมาณ 2-3 วันที่แล้วเพิ่งฟาดกับฟุตบาทไป
ไปไหนจียอน
ไม่รู้ค่ะ ออกก่อน ออกจากที่นี่ก่อน ไก่ไม้ละเท่าไหร่คะ
โอ้ยรถ
เฮ้ย เราต้องขึ้นสะพานหรือว่า
ไม่ขึ้นมั้งไม่ขึ้นมั้งไม่ได้
ได้แล้ว
อ้าว เดี๋ยวก่อนทำไมอ่ะงั้นก็ฉันจะไปทางนี้ผมจอดเข้าข้างทางเลย
แล้วไง
ขับรถเลย ขับเองเลย
มาขับเองเลย
โอ้ เอาไงคัดไหมมึง ทุบกันแล้วมึง